คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
ดู
โอเค
ดูดูต้องกินกาแฟแก้วหนึ่ง
สมองหนู
จวด
ก็บ่ได้ยิน
สองสาม
นะบ่ได้ยินแล้วมันออกสามสี่ห้าออกสามสี่ห้าสามสี่ห้า <coughs> เอาต้นให้ดีๆนะเออ
กวนติ
มันดูดนม
มันนุ่มดิ
อ๋อหาเอียว
นุ่มข้างฝาก็มันเยอะ
อืม นี่แน่
หาเอียวให้แหน่
ติงสองแมันบ่
แม่น
หาเอียว
ติงห้า
หาเยอะจักไหวแล้ว
ติงห้า
หาใบ
เอาเด็ดหาสองเยอะก็ได้
ให้นะติ ติงห้าให้นะอันนั้นสามสี่ห้าข่อยลงเท่าไหร่แล้วหมื่นหมื่นหนึ่งอันนี้อีกห้าพันเด้อเป็นหมื่นห้าอ่ะสามสี่ห้าหมื่นห้า
เอาจะเต็งสี่บ่
แม่น
เพิ่นออกแตะสองไป
ทำได้หกสี่
แม่นบ่พระเอก
เออแม่น
เอาไปดูสิ
ข่อยเอาสองเอาไปเต็งห้า
อืม
เต็งสี่ข่อยอยู่แต่เก่าเปิดเลย
มาดูสิ ทั้งหมดทั้งมวล
สี่หรือว่าหก
เออห้าสอง
อืม
ไม่มีหา
สี่มีตัวหนึ่ง
นี่แน่หนึ่งพันถูกคอ
โอ้ ยไปโดนเต็งสองดิสอง
เด็กสองกับสองเอียว
สองเอี้ยวอีก
เรียบร้อย
ได้คือมางสั่น
ปัจจัยสี่บัดมันลงหลายมันลงเหลือหาสองเสย
โอ
ก็ลง้ไหนจะแต่ละสองเอียวก็ลงในเขียน
ยอหย่างวะเหรอมือบอลอีหลีวะ
มือบอล
เอาขึ้น
โอ้เต็งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เมื่อการยักหาของก็เรียนหาสองอยู่
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาหมื่นหนึ่งในสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
มักเอียวน่ะเสร็จแล้วก็เลยใส่หาเอียวหาตำแต่ว่าหามันบ่ขึ้นมา
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเอาสามหมื่นรวมทุน
โอ้
โอ้ขยาวเลยเจ๊
ขอบคุณพระเอก
สู้ๆบอกไปกินกาแฟสิได้ดู
จับตัวใดก็ถือพอดี บอบอ
เอ็มไรมือบอลมันมา
เริ่มสิเขาทางแล้วหนึ่งสองสามขออีกยักบาทเด้อตำเอาบ่พระเอก
สู้สู้
เอา
ลงมาดู
ไปลงตำ
ลงมาโหลดหนาเบิดแล้วจับเบิดละ
เอา ตำเอียวอยู่พ่อบ่นะ
นี่
ตกใจไม่ได้
เสียงก้อยเสียง เสียงสี่เสียงสี่เด้
ฉันตกใจหมดเลย
เสียแทงเว้ยสิยากนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พวงว่าสิสะเตรียมผักบัวบาน เขาบอกว่ากูเมื่อเสือเพิ่น
เสียงสี่หรือเสียงหกวันคือแลนปึดสิวะ
เสือพาเพิ่นมีหยัง
เบิ่งเบิ่งเพิ่นสิคิดใส่เบ็ดเฮาเด้อบัดนี้นั่น
เต็งสามเลยแล้ววะ
คันเราลังเลมันต้องมีสีแหมของพระเอกเบิดบ่สามก้อนนี่สองก้อน
อืม
สามบ่ใครมีแต่สีมันดูขยันมันขึ้นมาแตะเอ้า
ตับเอียวหาวัน
อื
อ้าวอันนี้
ม เราลังเลจังซี่มันต้องเป็นสี่นั่น
นี่หรอกพระเอกงานนี้พระเอกเนี่ยพระเอกกินเรียบ
เอาเปิด เปิดรถบ่สามก็สี่ละ
สี่สี่เอียว
เต็งสามมาเนี่ยเจ้า
หกห้าสามโอ้ยสองหมื่น
เอ้ย นี่เต็งสามแล้ว
หกอ่ะสามมันเจ้าเต็งต่ำข่อยเอามาขึ้นสามเจ้าเจ้าโดนข่อยในสอง
นี่เต็งสาม
สองหมื่น
หมื่นเนี่ยเอาขึ้นมาโลด
หยุดหยุดหยุดหาสามหาพัน
เก็บเอาเก็บเอาเยอะเจ้พุ่นหาสองบ่ถือคือบ่จับ
ขอโทษ นับเบิ่งแล้วบ่นี่พ่อบอล
เออข่อยหมื่นละหมื่น
กินไปโลดปึกละหมื่น
โอเค
นี่ต้องได้บ้างไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยามยามต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เอามากันได้เสยวะ ตกกันอยากตามเอียวมา
อืมสองหมื่นสี่หมื่นผุนเด้กับทุนบันเว้นของคอยเด้สองสี่ห้า
เรียบร้อย
บ่หลายดอก
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ได้ไป
มันก็ได้เลยเนาะ
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาทุนไป
ข่อยเสียวันทุกข้อให้เจ้า เจ้าก็ต้องคืนให้ข่อยได้จักหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามยี่สิบเอาไปสี่หมื่น
ดู
เออเบาแบง
ดูนะ
จ้า
ขวกเขาเราแรงแทงหกตกเป๊ะ
อีกแล้ว
ตัวใด
หก
บ่ปากเลยให้บ่ถือจะเอาเพิ่น
หก
ตัวเก่าหกสามสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบ
เขย่าแรงแทงหก หกแทงว่ะ
หกสาม
หกเอียววะพระเอกหกสองหกสองไงเนี่ย
บ่อยากหลอกติ่งหกมาหกอยู่แล้วล่ะอืมสาม
นี่หาสองสถานฮีเอาน้ำมาไว้ทำไมหดมือเด้อบัน
หยังได้ไรแล้ว
ถ้าจะได้กับเพื่อน
พระเอก
เจ้ามือ
อืมกักซื่อๆดอก
เก้าสี่สาม
อืม
โอ้มาติ่งสามรถมากงมากักเดี๋ยว
อย่างเนี้ยหกเอียวหกตำ
หกสองเนี่ยให้ฝากไว้หันไหม
หก
เอาแต่ลืม
เดี๋ยวนี้เด้อตัวที่ข่อยสิเอาห้าสี่หกเอียวหก
สอง
สองมาอยู่หกห้าสามนะหกห้าสามต้นยาว เปิด
เบิดดูสิ
มีสาม
ไอ้เกี่ยวกับ โอ
ตายอีกแล้ว
เอ้ยได้เล่น
้ยข่อยว่าสิว่าเอาก็ยังให้ข่อยเล่นอยู่เนาะ
อ่า มันว่ามีสามแล้ว
เพราะว่า
เปิด
หกแก๊กดอกจะว่า
เพราะว่ามัน
เดี๋ยว
สาม
บ่มี
ข่อยจะเปิดเอง
เพราะว่ามันบ่มีหกเลย
เจ้าบ่ต้องมาเบิ่งน้ำข่อย
หกแล้ว
โอ้ยหกมาก่อนหมู่เลย
สี่เออสี่ห้าหก
เสียหก
เรียบร้อยเลย
เอกเรียบร้อย
กักสี่สาม
คอยโดนที่ละ
สี่ห้า
สองหมื่น
ห้าพัน
สี่ห้าเดี๋ยวเจ๊
อิหยัง
หกหาสามคอยคอยถือกคอยที่คอยเอาเอาหกหกเอี้ยวจากใบมั้งหัน
หกเอียวสองใบ
อันนี้ใบหนึ่ง
หกสองสองหกเอียวหกสองใบหนึ่ง
เจ้าไว้ใส่
หกสองใบหนึ่ง
เจ้าไว้ใส่ของ
หาสี่
แล้วก็สี่ห้าเลยเดียว
เออหาสี่บอแมนหาสี่ข่อยเอาข่อยไปใส่หกหาสาม
อันนั้นแหละ อืม
เอามา
จักใบ
หกเอี้ยวจากใบก็
ก็หมดแปดไป
สองสามสี่ห้า
หกเอียวสองใบ
เออสองใบมาตื้อมาอีกสองใบ
หกสองใบหนึ่ง
หกสองใบหนึ่ง
แปดใบ
เอามาอีกสามใบ
อืม
โอเค เนี่ย เป็นเท่าไหร่ห้าหกเจ็ดแปดแปดใบ
แปด
ไม่ใส่บ่
เบอร์สำนั่นล่ะ
นั่งกินทำไมเต็งซ้ำนั่งกินทำไมครับอืม
อ่ากินมาเลย ที่เดี๋ยวข่อยจ่ายดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้แปดเป็น
เก๊กเก๊กเก๊ก
แปดเป็นสิบหกหมื่นหกหมื่นหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสองหมื่น
ข่อยเอาหกไปเต็งยังวะ
เจ้าหกมาติ่ง
เป็นยังเด้อ
โอ้ข่อยกักสี่สาม
เจ้ากักสี่สาม
อืมข่อยได้
นี่
เจ้ากักสี่สามข่อยเตะมาใส่นี่เนาะเอาอันนี้ไปกักสี่สามนี่สองหมื่น
สองหมื่น
หนึ่งเจ้าก็ตีขึ้น
หมื่นเดียวเบิ่นบ่
เดี๋ยว เออแม่นแม่นหมื่นเดียวเอาขึ้นมาข่อยขึ้นมาข่อยหมื่นหนึ่งข่อยตีมาสิเจ้าก็จ่ายเขาจะเอา
อืม เออเดี๋ยวข่อยย้ายวันที่หลังถามเจ้ากัน
เอาเนี่ย เจ้าเสียข่าวเนี่ยข่อย
สี่ห้าเด้
อ๋อสี่ห้าโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ฉีดน้ำมัน
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ฉีดน้ำมันไผ่
สีน้ำมันไพ่แล้วเจ้
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
หอมเนาะ
ยี่สิบห้า
เบิดเลย
เอานี่ สองหมื่นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ติงหก
เต็งหก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่เต็งหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบข่อยว่าสิบ่เอานะเต็งหกนี่หนึ่ง
ไปดีดิ
เอาสองรอบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เขาเขาขอท้าทายได้ดิ
ข่อยเอารอบเดียว
สองก้อน
เก้าสิบเอาเนี่ยสี่หมื่น
ขอบคุณพระเจ้า
ข่อยเอามาเทื่อเดียวข่อยว่าสิบ่เอาอยู่ข่อยอ่านหกสามมั้งหั่นหกสามห้าสามมาสิบ่เอาหกอะมามาไปเอามาบัดเอาติ
ฮัลโหล เออเดี๋ยวทำคลิปก่อนเดี๋ยวเสร็จโทรหาอืมเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
เล่นไฮโลก็ว่าเล่นไฮโลเนี่ยบอกเขาเจ้าจบเจือโลด
ตัวไปเนาะเขาชัดว่าเด่น
หกสองอันมันก็ได้
เล่นก็ว่าเล่นตัว
เล่นไฮโลหัวเพื่อนกูเล่นไฮโลบ่บ่ว่า
ก็บอกรถตัว
เต็งสอง
เต็งสองเต็งสี่
นั่นแหละเจ้าหน้าที่
พิมพ์กด
เอากดออก
สามสอง
เงิน
เก้าสิบเอง
กดออก
อยู่หกสูงหาใบ
หึ
เพิ่มอีกสองใบบอ
แล้วก็เดี๋ยวเลยติ
เอาเปิด
ดื้อ
ไม่เอกลงแล้วบ่
ลง
ขอโทษขอโทษ
เรียบร้อย นั่นหาสองเอียว
สองห้าเอี่ยว
โอ้ยโดนเต็งสองอีก
ไปไปคิดอยู่แล้วไป
ตายเซ็งอีหลีวะวัยรุ่น
ได้ติงหากับหาสองอยู่
โอ
ได้แต่เต็งสอง
้ เต็งสองแก้วสองพันดิ
ไปเรียนหาสองเอียว
ห้าพัน
ฮะ
ห้าพัน
หาพันหรือหมื่นหนึ่ง
ห้าพัน
เอาจบเจือ
ห้าพัน
หาพันกับหาพันตัวเสียเอาให้
หนึ่งสอง้สามสี่ห้าหก
โอ เซ็งอีหลีวะ
ได้แต่ผู้เดียวพุ่นนะตั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้มื้อเช้าขี่รถมาหนาวเนาะบัดนี้สิร้อนเด้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดแปด เก้าสิบเอาติ่งสองนี่เอาไปสามสอง
เอ้ยสิหาสิหก
สามสองเอาอีกอยู่บ่
สิมาตานี้ล่ะ
มาได้สองเว้ยกดรีโมทบ่แม่เจข่อยลงหยังก็บ่ถือ
เราฉีดสเปรย์ว่าหันไหม
ผู้กดอยู่ทางบีสุบดีก็แต่ข่อยกดเอานะ
หรือหูข่อยอื้อบ่เหรอ
ฉีดน้ำมันไผ่
ข่อยหูอื้ออีหลีล่ะ
เจ้ายักษ์ข่อยว่าข่อยสิเต็งเอียวพระเอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอียว
เอาละเนาะ
เอียวสามหน่วยเนาะ
เต็งหกมาสี่หาหกแล้วตอนนี้
อีหยังเฮ็ดให้มั่นใจแท้ปานนี้
เอาใส่หกสูงให้นะหกสี่
แต่ว่าไฮโลเจ้มื้อนี่บ่ตายต่ำเด้ข่อยคือลงเถอะวะ
ได้มือแล้วมันเป็นหยัง
จะลงเต็งเอียวแม่นบ่มึงหั่น
แม่น
มันไปเรื่อยๆเลย
เต็งเอียวกับต่ำอยู่
ลงกันไว้ ลงกันให้ซื้อหกสี่เอียว
ถ้าขึ้นมาดีหลายทุกวัน
ทุกวันเด้อ
เจ็บมั่วก็น้อยลง ไม่เหมือนเมื่อก่อน
เดี๋ยวสิว่าเก็บหมวกกันน้อยลงเถอะเว้ย
ก็น้อยลงเลยเนาะมือละเทือสองเทือ มันไม่ได้ทุบเปิด
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เลยใส่เบ็ดอีกอะ
สี่ห้าหกเปิด เอี่ยวมาอีหลีอยู่บ่
อีหลีเลยเนาะ
มาอีหลีคือสิช่วยแท้
สอง
สองหก
หก หก
เอาละบาดนี้มาสองเม็ดบาดนี้เอี่ยวมาบ่เท่านั้นล่ะ
ว้า
ต้องนับหลายดอกหมื่นหนึ่ง <laughs> บ่ต้องนับดูเออ
ออกสองตาแล้วเนาะหกหกสองเนี่ย
ของผู้เยาว์นี่
ของข่อยผู้เดียวกันละ
แมน
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกหกสองออกสองเทียแล้วเว้ย
หกเจ็ดแปด
เออ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
หกเอียวบ่มีจักเทีย
ไม่เคยออก
เก้ายี่สิบ
อืม
สี่มัน
สี่หมื่นนะเจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เหลี่ยมมงมง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อันนั้นว่าเป็นหยังคือดำเฮ็ดจังได๋ก็ดำ
มาดับแดงซื่อ
สิบ
บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หมื่นทั้งผลสามหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ด
โม่เพลงด้วยมื้อนี้
เก้ายี่สิบ
ไปแล้วบัดนี้หนี้แล้วบัดนี้
อีก
ยี่สิบ
หมื่นหนึ่งบ่อันนี้เท่าไหร่แล้วนี่
ยี่สิบละหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไปจับตัวใดเล่าคือถือ
ถึงหก
หกสองหน่วยเนาะ
หกสองหน่วยหกกับหารมันเป็นตะจับเลยเนาะมาดิเดี๋ยว
ขยาวเด้อเจ๊
เอา
เดี๋ยว
ก็เตรียมเงินสิลง
ใส่กันนะเต็งสองวันทูคอคอยจับคอยจับสองเจ้ามันออกอิหยังก็หาสองเอียว โอ้หนึ่งสองสี่ห้าหกเต็งห้า
แค่แค่กี่สิหกหนึ่งเดียว
อืม
ตอนนั้นมันหกหนึ่งเหรอหกแล้วไหมอืม
หกมา มานี่
หกสี่สอง
หกห้าสาม
เอามานี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
อหย่างเนี้ย
เต็งห้าหกมาเต็งสองเต็งต่ำดีกว่า เต็งสองเอา
เอาเอาตัวไหนกันแน่
หกหามา หกหามา
เอาสองหรือเอาต่ำ
หกสองนะ
สองกับต่ำเท่ากันเนี่ย
หกสองหกสองคืออันตรายกันเออ
หกสี่สอง
มาบาดนี้ ขายหกอย่างเดียววันนี้
ช่องตามน้ำนะ
หาบ่เอาหาบ่เอา
หาพันอืม
หกสามหาไปหกสองสามใบเด้อ เกี่ยวกับสองกับหาบ่เอาหรอกขายหกอย่างเดียว
อืม
เอาเปิดบัดนี้
จักหน่วยบะนี่
มี
หก
มีแต่สี่
จักหน่อยแล้วหากับสองมันมานำกันโลด
หก
หก
เนี่ย
นะโอ้เต็งสองเต็งสองกับเต็งหกบ่ได้กัน
หกสองนะจ๊ะ
ถือหกถือสองเอียว โอ้
นี่หกเอียวมาแล้ว
ย ไปอ่านหาสองเอียวมาหกสองเอียว
โอ้สะโอในเต็งหกอยู่ดอก
เต็งหกก็เอาไปเลยฮะ
โอเค
คนละก่อน
คอยเอาขึ้นมาสองแล้วเจ้าก็เอาไป
อืม
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
ข่อยเสียสองตามให้เจ้าอยู่หาพัน
หกสามแค่สามใบเด้อ
หกสอง
หกสองสามใบ
เออหกสองสามใบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่สองเอียว เอาอีกยัง สองเอียวเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสองสาม
สองต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ใส่ออกดอกเลยสองสามสี่ห้า
ข่อยเสีย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกสองกับหกสองกับอิหยังฮะ
หนึ่งสองสาม
เอาสองตามหาพัน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองต่ำห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบห้าอีกสามพันข่อยเติมให้หนึ่งสองสามอ้าวนี่หกสองหกสองหกสองไป
หกสองก็
เอาไปที่ละติ่งหกบ่มีผลแม่นบ่
อืมหกเทสอง
ข่อยเอาหกมามาติ่งสองบ่มีผลหรอก
มันสองรอบเลย
สองรอบก็สิเป็นหยังหกกับสอง
หกกับสองมันคือกัน
ที่แรกเจ้าลงหยังลงหก
ลงหก เต็งหก
ติ่งหกข่อยเอามาติ่งสอง
เต็งสองอัน
ติ่งสองเจ้าก็ไปติ่งหกคือเก่าก็บ่ได้บ่เสียเจ้าก็ได้แต่ทุนของเจ้าคืน
อืม
เท่านั้นตัว
รอบสองมันบริยากเอาอยู่เลย
เออ
แล้วสองปริญญาก็ไม่หายไปใส่
รอบ รอบสองก็นี่ดิก็เจ้ามือจ่ายบางคันนี่ดิ
จะมือพันดีใจ
บ่ได้เขาต้องได้เบิร์ดเด้รอบสองรอบแรกจะต้องจ่ายเพิ่นเด้
จ่ายไปเลยได้หก
จะมือยังให้ดีใจดิ
เอาก็นี่ดิก็ก็ซับจ่าย
จ่ายแล้ว
อ๋อ
ติ่งสองนี่ดิสองข่อยก็บ่ได้เอาก็ซ้ำให้ซุมเจ้าเด้ก็ถึกอยู่บ่
รอบแรกเพิ่นเอาลงมาสองก้อนแมันบ่
อืม
รอบสองข่อยเป็นคนเหมาขึ้นไปผู้เดียวเขาต้องได้ผู้เดียวเด้
แม่น แม่นก็ ก็บ่ได้บ่เสียล่ะ
เจ้ามือเขาต้องได้ผู้เดียวเด้
ตอนไหนก็จะมืออีกสองหมื่นน่ะ
บ่แม่นบ่แม่น
ได้ใหม่ดิ
หกนั่นหกของผู้ใดลงแน่หก
ถ้ามีอยู่หก
หกสอง
ของผู้ใดลง
หกใส่สองแปลว่าหายกันเลยนี่
คนสอง มันสองก้อน คือจะมาเออ
หายกัน
แม่น
คันแม่นถือนี่คือหายกันแล้วแต่ข่อยเป็นคนจับ
เออ
แม่น
ขึ้นไป
เมาอีกรอบนึง
แม่นเจ้าบ่ได้บ่เสียบ่ได้บ่เสียซุมเจ้าได้แต่ทุนของซุมเจ้าคืนทุนกับกำไรคนละก้อน
บัดนี้หกก็ขึ้นมาอีกรอบสองสองก่อน
เออ
นั่นแหละก็ได้
แม่น
เจ็ด
คนละก้อน
แม่นอัน
บ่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 เจ้ามือบ่ต้องจ่าย
เจ้าเจ้าเจ้าต้องเสียเต็งสองคนอยู่แล้วก็คือหายกันกับเราอยู่แล้ว
เจ้ามือบ่ต้องจ่ายเจ้ามือบ่ต้องจ่ายซุมเจ้าได้ทุนคนละสองหมื่นซุมเจ้าเต็งคนละหมื่นแม่นบ่เต็ง
อืมถูกแล้วลงผู้ใดลงทุนก็ได้
อ๋อ
คนละหมื่นซุมเจ้าได้คนละสองหมื่นเท่านั้นจบเจ้ามือบ่ต้องจ่าย
ผู้ใดลงทุนผู้นั้นได้แค่แค่นั้นแหละ
เออ
เพราะว่ายักตัวถือ
สองรอบก็สร้างไงมันตัวถือใส่กันน่ะ
เด้อ
อ๋อเหรอ
เออ
เพราะว่ามันยักตัวถือ
โอเคไหม
เอาจั่งซี้คันเจ้าคันข่อยเอาเต็งหกมาเจ้าก็มาจ่ายเต็งสองข่อยเต็งสองข่อยจ่ายเต็งยกหกเจ้าอีกคือเก่า
ก็ให้คือเขา
มันบ่ได้บ่เสียน่ะเอาง่าย
ผู้ใดลงทุนผู้นั้นได้
อันนี้จะกระไรไปเลยได้สอง
เออ ซุมเจ้าก็ได้ไปเลยเด้คนละสองหมื่น
อ๋อ
อ้าว
แต่ยักตัวถือมา
จ้ะ
เจ้าบ่ต้องเสียสินะเจ้าได้อย่างเดียว
เจ้ามือเจ้ามืออยู่เจ้ามือแห้งๆปึ๊กเลย
ตามมาจากโอ้ห้าสิบ
หกอีกวะ
โมโหแล้ว
สมมุติเจ้าเข้ามา
ตดสองเอี้ยวนี่
นี่พาไปเมื่อจำเสียงกันอยู่นี่ใส่
เต็งหกมาโมโหแล้วใจต่ำสอง
มุนอุยปุยอยากไปเป็นไผ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกเจ็ดแปด
ลูกคนก็เอาไปสามันพักที่มันจะ
เก้
หกห้า
หนึ่งสอง
หกห้าวะ
มันบนน
สามสี่ห้าหกเจ็ด
หกไป
โอ้ย
พี่เอกหกลงมาสองเหรอ
กันไว้กันนะเอา
อากาศมันเป็นใจ
แม่นไหม
ข่อยเอามาใส่กับข่อยจื้อจื้อแต่ยักษ์ของเจ้าเท่านั้นล่ะข่อยเอาลงมาใส่กับสร้างข่อย
หกบ่
เออข่อยยักษ์แต่หกเจ้ากับหกห้าเท่านั้นล่ะ
เจ้าก็จิ้มว่าจะลงหยัง
เออเจ้าจื้อว่าเจ้าลงหยังข่อยลงเอาลงมาใส่เจ้าบ่ต้องจื้อลงข่อยข่อยเอามาใส่ก็อยู่ในใจนี่ล่ะ
ที่เรากินข้าวนางกันสิเลยซะ
เนาะ
คุณดูกลัว
อ๋อ
เออ
บ่เขา
มาบัดนี้เอามาเต็งต่ำบัดนี้
เอากำลังเสีย
เออนั่นล่ะ
เอ้า
เจ้าจื้อแค่เจ้าลงลงหกก็พอแล้ว
เปิดดู
เจ้าบ่ต้อง
หกสองเทียเด้
ข่อยลงหยังก็เป็นหยังข่อย
เอ้า หกสี่สามจักมีไผได้กิน
หกหาแน่
เปิด เรียบร้อย
เรียบร้อย
สองบ่มี
เต็งซี่แล้วก็แล้วเนาะ
ไม่มีสอง
เต็งหาซื้อ
โอ้ยสองบ่มี
ซี่กับหานี่มาตลอดลงเลยกลับออกก็ได้
โยงงาม
พอดีได้ออกตัวจังหน่อย
บริญญาใครได้ตัน
เพิ่นใส่เวทไว้ตลอดเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
พอเอาไปแล้วเอามาอีกตัวหนึ่ง
เอาไป
เกือบบ่ถึกติ
ออกตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เดี๋ยวตามสองตามสอง
อือ
สิบ
อันบาดจังสิเก็บบาดจุหัวเขานี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยโรงเรียนจีน